ไปต่อที่ศรีสะเกษนะครับ คุณพรหมมานะครับ เรื่องของเบิกเงินสหกรณ์ไม่ได้นะครับ สวัสดีครับ คุณพรหมมาครับ
ครับ
ครับ เชิญเลยครับ
คุณลุง
ใช่ครับครับ
ลุงพรหมาอายุเท่าไหร่
78 79ครับ โอ้ 68ครับ 69
79 ปี อืมเป็นสมาชิกสหกรณ์อะไรครับ
สหกรณ์กันทรลักษณ์จำกัดครับ
สมาชิกสหกรณ์กันทรลักษณ์จำกัดเป็นสหกรณ์ ทำธุรกรรมเกี่ยวกับอะไรอะครับเกษตรหรือว่าบริการยังไงครับ
สหกรณ์การเกษตรกันทรลักษณ์ครับ
อ๋อลุงฝากเงินไว้กับสหกรณ์เหรอครับ
เงินมันเป็นเงินหุ้นครับ
อ๋อเป็นเงินหุ้นลุงมีอยู่กี่หุ้น
ไม่รู้กี่เยอะอยู่ครับยอดเงิน200,000 กว่าบาทครับ
200,000 กว่าก็ประมาณสัก20,000 กว่าหุ้นนะหุ้นละ10 บาทนะ ทีนี้ลุงยังไงลุงจะไปถอนหุ้นแล้วถอนไม่ได้เหรอครับ
ครับผมชำระหนี้สินผมหมดทุกอย่างแล้วผมจะลาออกผมจะเอา หุ้นผมคืนเขาว่า สหกรณ์ขาดทุนเบิกไม่ได้เขาว่า
อืมใช่ใช่ใช่
นั่นแหละครับถ้าลุงถามว่าทำไมถอนไม่ได้ถอนหุ้นไม่ได้นี่ก็จะตอบว่าอย่างนี้แหละครับลุงครับก็คือสหกรณ์ต้องประสบปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่ง
ครับ
อืม
หนึ่งมีการทุจริตกันภายในสองบริหารจัดการแล้วก็เกิดขาดทุนขึ้นมา
ขาดทุนเออ
พอขาดทุนเสร็จปั๊บเนี่ยหุ้นลุงเนี่ยมันไม่เหลือเท่าเดิมอะครับลุง
ครับผมเคยคุยกับผู้จัดการคนใหม่แล้วครับผู้จัดการคนเก่าเขาเกษียณไปแล้วครับ
ลุงได้ถามไหมว่าตอนนี้มูลค่าหุ้นเหลือเท่าไหร่ลุงได้ถามไหม
หุ้นของผมนี่นะครับ
ใช่ครับ
เขา ก็เหลือเท่าเดิมของเขา
อย่างนี้ครับคุณลุง
250,000ครับ
คุณลุงนะคุณลุงครับ
ครับ
หุ้นของคุณลุงเนี่ยขณะนี้สหกรณ์ประสบปัญหาการขาดทุน ตามระเบียบของสหกรณ์ทุกที่เนี่ยเขาจะกำหนดไว้กรณีที่ประสบปัญหาแบบนี้เนี่ยเขาจะไม่ให้สมาชิกถอนนะครับจะมีกำหนดไว้ในระเบียบอยู่แล้วเพราะถ้าถอนนี่สหกรณ์ล้มเลยครับไปต่อ
ครับ
ครับ
ไม่ได้ ทีนี้ถ้าสหกรณ์ถ้าสมาชิกจะถอนเนี่ยตอนนี้หุ้นเนี่ยนะครับของลุง 250,000เนี่ยเผลอๆมันเหลือไม่ถึงอะครับ มันอาจจะเหลือแสนเดียวเหลือ 50,000ก็ได้หรือบางที่ติดลบครับหุ้นทุนเรือนหุ้นเนี่ยนะ
เนี่ย
เพราะว่าอันนี้เราคุยเรื่องปัญหานี้กันมาหลายจังหวัดมากที่ประสบปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยพอคุยกับสหกรณ์พอเราคุยกับเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนี่ถึงจะทราบปัญหาเหล่านี้ เพราะฉะนั้นปัญหาของการประกอบการของสหกรณ์ขาดทุนทำให้หุ้นเนี่ยต่ำลงเพราะฉะนั้นเขาก็ให้คาไว้อย่างนี้เขาฟื้นฟูกิจการได้กำไรกลับมาได้หุ้นก็จะกลับมาเหมือนเดิมมูลค่าหุ้นผลปันผลก็จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น ผู้จัดการตอบลุงถูกแล้วล่ะครับคุณลุงครับถ้าถอนตอนนี้มันไม่ได้เท่าเดิมนะ
อืม
ทีนี้ถึงผมต้องบอกว่าลุงว่าลุงลองไปถามผู้จัดการอีกทีสิว่าถ้าลุงจะถอนจริงๆอ่ะ หุ้นลุงเหลือเท่าไหร่เนี่ยจาก 20,000 กว่าหุ้น 250,000 เนี่ยตอนนี้เหลือเท่าไหร่พอเขาบอกว่าเหลือ1,000 เดียวอ่ะลุงจะถอนไหมถ้าเขาบอกว่า ลุงไม่ถอนนะเอาไว้งั้นนะเผื่อเดี๋ยวเขาดีขึ้นมาเดี๋ยวจะได้กลับมาแบบแบ่งปันผลได้ลุงก็ต้องคาไว้อีกใช่ไหม
ใช่ครับ
ซึ่งระเบียบมันกำหนดอยู่แล้วครับคุณลุง อาจารย์เพิ่มเติมหน่อยครับอาจารย์ครับ
ครับตรงกันครับตรงกันนะครับถ้าเกิดว่าสหกรณ์ยังบริหารจัดการอยู่นะครับแต่ยังอยู่ระหว่างภาวะขาดทุนหรืออยู่ในภาวะที่ต้องฟื้นฟูอยู่เนี่ยนะครับก็อยากให้ทำต่อไปแต่ถ้าเกิดว่ามันการทุจริตกันถึงขั้นที่ จะต้องมีการยักยอกดำเนินคดีแล้วนะครับก็แนะนำนะครับให้ไปร้องที่กรมบัญชีและสหกรณ์จังหวัดนะครับซึ่งท่านกำกับดูแลสหกรณ์นะครับท่านจะได้เข้ามาตรวจสอบว่าแล้วเงินของสมาชิกไปอยู่ที่ไหนอย่างไรอยู่กับใครนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องของการบริหารขาดทุน
เนี่ย เขา
เงินอยู่กับสมาชิกสมาชิกไม่ยอมชำระอย่างเงี้ยเป็นเรื่องติดตามทวงถามฟ้องร้องสมาชิกที่อยู่ก็ต้องรอนิดนึงมันจะมีการปิดงบดุลประชุมประจำปีครับนะผู้สอบบัญชีก็จะบอกว่าห้ามจุห้ามคืนทุนนะตอนนี้ห้ามปันผลนะห้ามอะไรอยู่ต้องไปดูการบริหารของสมาชิกในการประชุมสามัญประจำปีด้วยครับลุงครับนะครับ
อืม
ครับ
เอาละครับคุณลุงคุยคุณลุงตามนี้นะชัดเจนแล้วนะครับสวัสดีครับลุง